ตกใจอะมีคนคอมเมนต์ว่ามีญาติเสียชีวิตจากการใส่ท่อช่วยหายใจเยอะมาก จริง ๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะเห็นว่ามีเลือดอยู่ในท่อช่วยหายใจด้วย ก็เลยพานอาจจะคิดอย่างนั้นได้ แต่ว่าจริง ๆ มันไม่ใช่เลยค่ะ การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยทำในคนไข้ที่เป็นหนักอยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็คืออัตราเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงมากอยู่แล้ว การใส่ท่อช่วยหายใจเป็นการช่วยค่ะ ใส่ท่อไม่ได้ทำให้เป็นอะไรนะ และบางทีมันอาจจะมีเลือดอยู่ในท่อได้ ก็เป็นเพราะว่าเวลาใส่ท่อช่วยหายใจ อุปกรณ์งัดเปิดลิ้น มันเป็นเหล็กค่ะ มันก็อาจจะไปครูดเหงือกเพดานปากหรือว่าหลังลิ้น แล้วทำให้เลือดมันลงไปในหลอดลมได้ ท่อช่วยหายใจมันก็เลยมีเลือดออกมาได้ แบบนี้ค่ะ แล้วใส่เข้าไปถึงไหน ใส่เข้าไปถึงตรงแยกหลอดลมตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ลึกเกินไป มันก็จะเบี้ยวไปทางปอดข้างเดียวค่ะ ลงไปในปอดเดียวแบบนี้ ภาษาการแพทย์เขาก็เรียกว่าการใส่ tube one lung ก็คือเข้าไปในปอดเดียว ถ้าจุดที่พอดีมันจะต้องอยู่ที่รอยแยกค่ะ เมื่อใส่ได้ตำแหน่งแล้ว ก็จะดันลมเข้าไปในบอลลูนให้มัน fix อยู่กับที่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจในการช่วยคนไข้ที่จะหายใจ การใส่ท่อช่วยหายใจไม่ได้ทำให้ใครตุยได้นะ แต่เป็นการช่วยต่างหากอย่าเข้าใจผิดนะ